สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเป็นเกร็ด เอามาบอกเล่านะครับ ก็เป็นเรื่องที่ หาสาระดีๆ เอามาอ่านเอามาบอกเล่านะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องการไกล่เกลี่ยนะครับ การไกล่เกลี่ยเนี่ยมันก็จะมีอยู่สาระสำคัญนะครับว่า สิ่งที่เราละเลยเสียไม่ได้คือการเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับ เราก็ต้องเข้าใจในกระบวนการที่ถูกต้องของการไกล่เกลี่ยนะครับ เราต้องไม่รีบร้อน ที่จะรู้เรื่อง ปัญหาอุปสรรคของการเป็นผู้บริหารผู้ตัดสินใจหรือเป็นผู้ไกล่เกลี่ยก็คือ การคาดหมายว่า จะแก้ไขปัญหาเนี่ยให้สำเร็จลุล่วงได้เร็ว คือถ้าเป็นภาษาที่เราเข้าใจกันง่ายๆคืออยากจะรีบปิดจ๊อบให้ไวนะครับ แต่บางทีความเข้าใจที่ว่าการที่จะปิดจ๊อบให้ไวเนี่ยมันทำให้เรามองข้ามข้อเท็จจริง หรือรายละเอียดที่สำคัญไปได้นะครับ บางทีมันก็ทำให้ มีผลการตัดสินใจไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่ดีที่สุดนะครับ การแก้ไขปัญหาที่แท้จริงก็จะต้องเข้าใจสมมติฐานของปัญหาแล้วก็สาเหตุนะครับ รวมทั้งการเลือกสรรทางแก้ไขที่ดีที่สุด โดยไม่ก่อปัญหาขึ้นมาใหม่นะครับ โดยปฏิบัติให้ง่ายที่สุด กระบวนการเหล่านี้ครับผู้ไกล่เกลี่ยหรือผู้ตัดสินใจก็จะต้องถือเป็นแนวทางปฏิบัติไว้อย่างเคร่งครัด เพราะไม่ฉะนั้นแล้วครับหากอาศัยวิธีการแก้ปัญหาด้วยการหวังที่จะรีบปิดจ็อบให้มันเสร็จเร็ว ก็อาจจะกลายเป็นการก่อปัญหาใหม่นะครับ เนื่องจากปัญหาหรือสาเหตุของปัญหาที่ฝังตัวอยู่มันไม่ได้รับการแก้ไขเยียวยาให้ถูกต้อง ก็อาจจะเป็นปัญหาใหม่ในภายหลังนะครับ ดังที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับ เวลาที่ผู้ไกล่เกลี่ยนะครับ เริ่มกระบวนการไกล่เกลี่ยด้วยการถามคู่พิพาทว่าเป็นเวลา นานว่าตกลงกันได้หรือไม่ แน่นอนครับ คู่พิพาทที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน เป็นที่เป็นทะเลาะกันเป็นเวลานานมันก็ไม่สามารถที่จะตกลงอะไรกันได้ในระยะเวลาอันสั้นนะครับ เมื่อต่างฝ่ายต่างก็บอกว่ายังตกลงกันไม่ได้ ผู้ไกล่เกลี่ยบางคนก็จะระงับเรื่อง โดยเห็นว่าคงไม่มีทางตกลงกันได้นะครับ เนื่องจากผู้พิพาทแถลงว่าตนตกลงกันไม่ได้ จึงส่งเรื่องกลับไปสู่กระบวนการแบบว่าดำเนินคดีแบบจัดเต็มในชั้นศาลอย่างเงี้ยทำให้เป็นน่าเสียดายนะครับว่า <coughs> บางทีคู่พิพาทบางทีเขายินยอมเข้าสู่ระบบไกล่เกลี่ยแต่เขาก็กลับถูกปฏิเสธด้วยแบบว่าผู้ไกล่เกลี่ยเนี่ยแบบประสบการณ์น้อยนะครับ อาจจะประมาณว่า ใจร้อนเกินอยากปิดจ็อบอย่างเงี้ยก็เป็นปัญหาเหมือนกัน ทีนี้นะครับ ผู้ไกล่เกลี่ยที่แท้จริงก็ต้องเข้าใจว่ากระบวนการไกล่เกลี่ยเนี่ยมันก็ต้องผ่านขั้นตอนต่างๆ การที่ จะเข้าใจว่าคู่พิพาททั้งสองฝ่าย ย่อมต้องมีความเห็นแตกต่างกัน มันทำให้เกิดข้อพิพาทนะครับ คือถ้าคนไม่มีความเห็นต่างมันก็ไม่เกิดข้อพิพาทอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญเราก็ต้อง ผู้ไกล่เกลี่ยจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับ 1 เราต้องรู้ว่าคู่พิพาททั้งสองฝ่ายเข้าใจจุดยืนและผลประโยชน์ที่แท้จริงของตนเสียก่อน พูดง่ายว่า รู้ จุดแต่ละ ฝ่ายก่อนนะครับ จุดปลายหมายปลายทาง 2จากนั้นครับก็ดำเนินการให้คู่ความหรือข้อพิพาทได้เข้าใจความแตกต่างที่เกิดขึ้น ทั้งในผลประโยชน์และก็จุดยืนในมุมมอง หรือสาเหตุของข้อพิพาทนะครับ และต่อมานะครับ เมื่อสองฝ่ายเห็นพ้องกันในจุดยืนและผลประโยชน์ความแตกต่างในความคิดเห็นของกันและกันนะครับ ผู้ไกล่เกลี่ยก็จะต้องดำเนินการแบบว่าด้วยการมองหาจุดยืนร่วมหรือผลประโยชน์ ร่วมกันนะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาโดยการแยกคู่พิพาทหรืออารมณ์ข้อพิพาทออกมาจากปัญหา แล้วก็สาเหตุของ ข้อพิพาทขัดแย้งนะครับ วิธีการนี้มันก็จะเปลี่ยนจาก การเผชิญหน้าเนี่ยมาเป็นการทำให้คู่พิพาทได้ร่วมกันเผชิญแก้ปัญหาแล้วก็หาทางแก้ไขนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการเยียวยาอารมณ์ข้อพิพาทบาดหมาง ที่คู่พิพาทมีต่อกันได้ไปในตัวนะครับ เมื่อสามารถเปลี่ยนมุมมองและจุดยืนคู่พิพาททั้งสองฝ่ายละ ก็จะทำให้การร่วมมือกันแก้ไขปัญหา แล้วก็หาทางออกเป็นไปได้โดยง่ายนะครับ ปัญหาที่สำคัญที่สุดของนักไกล่เกลี่ยเนี่ยก็คือ การทำให้คู่พิพาททั้งสองฝ่ายได้เข้าใจจุดยืนที่แท้จริง แล้วก็ ผลประโยชน์ที่แท้จริงของตนซะก่อนนะครับ การเริ่มกระบวนการไกล่เกลี่ยด้วยการรีบเจาะเข้าหาทางออกโดยไม่เข้าใจสาเหตุ และข้อเท็จจริงแวดล้อมของคู่กรณีมันก็จะเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกจุดนะฮะ และอาจจะไม่ได้รับความร่วมมือจากคู่พิพาท ที่เกี่ยวข้อง แต่ถ้าเกิดว่าดำเนินการด้วยการทำให้คู่พิพาทเข้าใจถ่องแท้ถึงผลประโยชน์และก็จุดยืนของเขาก็จะทำให้คู่พิพาทเริ่มเห็นหนทางในการแก้ปัญหานะครับ แล้วก็จะให้ความร่วมมือแก่ผู้ไกล่เกลี่ยได้โดยง่ายนะครับ คือเราต้องเข้าใจว่าผู้ไกล่เกลี่ยมันก็เสมือนว่าเป็นผู้ชำนาญเส้นทางนะครับ เห็นคู่พิพาทขับรถหลงทาง การที่ผู้ไกล่เกลี่ยจะไปบอกคู่พิพาทให้เปลี่ยนเส้นทาง โดยคู่พิพาทว่าไม่รู้ว่าขับรถไปทางไหน โดยที่ว่าคู่พิพาทยังไม่รู้ว่าขับรถหลงทางอยู่นะครับ ก็ย่อมจะถูกโต้แย้งคัดค้านนะครับ แต่ถ้าทำให้ผู้ไกล่เกลี่ยคู่พิพาทได้เข้าใจรู้ตัวว่ากำลังหลงทางอยู่ และทำให้คู่พิพาทรู้ว่าผู้ไกล่เกลี่ยเป็นผู้รู้เส้นทาง คราวนี้แหละครับผู้พิพาทเองก็จะกลับมาถามผู้ไกล่เกลี่ยถึงเส้นทางที่ถูกต้อง นะครับ ก็เป็นหลักการง่ายๆนะครับ เหมือนเราเป็นผู้รู้เส้นทาง แต่เห็นคนอื่นขับรถหลงทางอยู่นะครับ เราจะทำยังไงให้เขาไปให้ถูกนะครับแล้วโดยที่เราเป็นผู้ให้แนะแนวให้เส้นทางที่ถูกต้องนะครับ ในการ ดำเนินกระบวนการไกล่เกลี่ยนะครับผู้ไกล่เกลี่ยก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิดและมุมมองของกระบวนการนะครับ แต่ก่อนที่เราคิดว่าเอ้ยรีบร้อนปิดจ๊อบเร็วอ่ะ ไม่ต้องคิดแบบนั้นนะครับ เราก็มาดำเนินการตามกระบวนการในการเปลี่ยนมุมมองของคู่พิพาทนี่แหละ จากที่เขามีมุมมองที่ว่ามุมต่างเนี่ยให้เขามามองในมุมเดียวกันแค่นั้นเองนะครับ เปลี่ยนจากวิธีการที่จะบอกหรือทำให้คู่พิพาทเชื่อในสิ่งที่ตนจะบอกมาเป็นทำให้คู่พิพาทมีความยินยอมที่พร้อมใจที่จะร่วมมือแก้ไขปัญหากับผู้ไกล่เกลี่ยนะครับ คือพูดง่ายเป็นการปรับ mindset นะครับระหว่างผู้ไกล่เกลี่ยกับข้อพิพาทเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้นะครับไอ้ข้อเตือนใจสำหรับผู้ ที่ว่าในดำเนินการกระบวนการไกล่เกลี่ยนะครับ ในการดำเนินการไกล่เกลี่ยก็คงเหมือนกระบวนการตัดสินใจโดยวิธีอื่นๆนั่นคือ ผู้ตัดสินใจก็จะต้องรู้ข้อมูล รู้วิธีการหาข้อมูล วิธีวิเคราะห์แล้วก็ทางเลือกทางออกจากข้อมูลที่มีอยู่นะครับ ผู้ไกล่เกลี่ยก็เช่นกันนะการที่จะเสนอทางออกทางเลือกให้แก่ คู่กรณีที่พิพาทกัน ก็ต้องรู้ปัญหาสาเหตุของปัญหาซะก่อนนะฮะ ก่อนที่จะพิจารณาหาทางออก ดังนั้นนะครับ ผู้ไกล่เกลี่ยก็จำต้องรู้หลักกระบวนการไกล่เกลี่ยนะครับ อย่างน้อยก็ต้องมีคติ ประจำใจในการดำเนินการไกล่เกลี่ยมันจะมีอยู่ 3 ประเด็นนะครับ แบบสั้นๆ โดยสรุปครับ อย่ารีบร้อนรู้เรื่อง อย่ารีบร้อนรู้ทางออก แล้วก็อย่ารีบร้อนเสนอทางออกนะพูดง่ายอย่ารีบร้อนที่จะรู้เรื่อง รู้ทางออกแล้วก็เสนอทางออกพูดง่ายว่ามันอย่าเพิ่งไป ตั้งเป้าหมายซะหวังปิดจ๊อบเร็วขนาดนะครับ ทีนี้นะครับก็เป็นเรื่องสาระน่ารู้ที่มาเป็นเกร็ดเล็กน้อยในเรื่องการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทครับ สาระน่ารู้ในวันนี้ก็สวัสดีครับ